อากาศยามเช้านะครับ บ้านสวนแก้ว โพธารามนะครับ ได้กลิ่นธรรมชาตินะครับ ได้กลิ่นขี้วัวด้วยนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ มีที่จอดรถเยอะนะครับ เห็นไหมเพิงเยอะแยะเลยที่พัก 500 บาท ถูกถูก นะครับนี่เวทีนะครับ เวทีร้องเพลง ที่พักครับ เมื่อคืนเมาที่นั่นนะครับ มีครบด้วยนะครับ บ้านสวนแก้วโพธารามครับ ต้องลอง ต้องมา